สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาติดตั้งไฟโซล่าเซลล์นะคะ ที่บ้านสวนของเราค่ะ ไฟโซล่าเซลล์นะคะ เป็นทางเลือกนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ ทำให้มีแสงสว่างนะคะ ที่เชื่อถือได้มากค่ะ ประหยัดไฟฟ้านะคะทุกคน ยังช่วยเรื่องในการเกิดผลกระทบจากไฟฟ้าดับหรือหยุดชะงักนะคะ ก็ไฟโซลาร์เซลล์ของเราก็ช่วยได้นะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ของเราก็ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ เป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดค่ะทุกคน สามารถผลิตไฟฟ้าได้ทุกที่นะคะ ที่มีแสงแดดนะคะ และก็เป็นพลังงานสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ วันนี้เราก็ใช้โซลาร์เซลล์แบบตั้งสูงนะคะ เป็นสูงประมาณ 4 เมตรนะคะทุกคน ทำให้ไฟสว่างล้อมรอบรัศมีได้ไกลมากๆเลยค่ะ โซลาร์เซลล์ก็มีประโยชน์นะคะ ระบบแสงสว่างภายในบ้านก็ได้ค่ะ ระบบแสงสว่างนอกบ้าน ไฟสนาม ไฟโรงที่จอดรถนะคะทุกคน โคมไฟรั้วบ้านค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดต่างๆ ระบบเปิดปิดประตูหน้าบ้าน ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ระบบระบายอากาศนะคะ เครื่องสูบน้ำกรองน้ำ และไฟสำรองด้วยค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างขึ้นเพื่อนำเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ มาผลิตกระแสไฟฟ้า โดยมีการทำงานคือมีแผงโซลาร์เซลล์นะคะทุกคนใช้ในการรับแสงอาทิตย์ และจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะคะ โซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ถือเป็นพลังแสงอาทิตย์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังติดตามรั้วบ้านนะคะทุกคนให้แสงสว่างมากๆเลยค่ะ สวยงาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ